ทุกปัญหามีทางออก
จะว่าไปทำไมช่วงนี้เงินเรา ลดเยอะจังวะ มันเข้านะ แต่มันก็ออก แล้วเดี๋ยวโรงเรียนก็จะเก็บค่านู่นนั่นนี่อีก ไม่ว่าจะเป็นค่าทัศนศึกษา หรือว่าค่าเสื้อกีฬาสี จะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายวะเนี่ย
เฮ้ยเพื่อน
ว่าไงวะ
รู้สึกว่าอ้ำมันหายไปไหนวะ
เออมันไปไหนวะเนี่ย
กูยังไม่เห็นมันเลยอ่ะ
มึงต้องไปตามมันก่อน
เดี๋ยวกูไปตามมันก็ได้
เออกูว่าน่าจะอยู่แถวนั้น
อ๋อเหรอ
อุ้ยโทรศัพท์มาเดี๋ยวมาฝากตามหาอ้ำด้วย
เอ้า โอเคโอเคได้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 
เดี๋ยวมา
อ้ำมันอยู่ไหนวะ เฮ้ย อยู่นั่นนี่วะเดี๋ยวไปหามันดีกว่า เฮ้ยอ้ำ กำลังทำอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไร
เฮ้ยอ้ำกำลังทำอะไรอ่ะ
เปล่าไม่มีอะไรหรอก
รู้ไม่มีอะไรได้ยังไงหน้าเขาเศร้าอย่างนี้ มีอะไรแบบ
ทำไงได้อะก็วันนี้ครูนัดเก็บค่าเสื้อกีฬาสีอะ
โอ้
เงินก็ไม่พอจ่าย สงสัยช็อปเพลินไปหน่อย
ชอบเพลินเลยเหรอ ไม่เป็นไรนะทุกปัญหามีทางออก
หลักการปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ประกอบด้วย 3 ห่วงและ 2 เงื่อนไข 3 ห่วงนั้นประกอบด้วย 1. ความพอประมาณ 2. มีเหตุผล และ 3. มีภูมิคุ้มกันในตนเอง และอีก 2 เงื่อนไขได้แก่ 1. เรานั้นต้องมีความรู้ และ 2. เรานั้นต้องมีคุณธรรม และมีจริยธรรม
เมื่อเรามีปัญหาเรายังสามารถนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงนำมาปรับใช้และสามารถแก้ปัญหาต่างๆได้ครับ ไม่เป็นไรนะอ้ำ เพราะว่าทุกปัญหาเรามีทางออก วันนี้เราได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับหลักการเศรษฐกิจพอเพียงนำไปใช้แล้วอ้ำสามารถนำหลักการเศรษฐกิจพอเพียงตรงนี้เนี่ยสามารถไปปรับใช้ในเรื่องการใช้การเงินของอ้ำได้นะไม่ว่าจะเป็นบัญชีการรับการทำรายรับรายจ่ายเราก็จะรู้แล้วว่าเงินของเราเข้าออกเนี่ย หนักไปส่วนไหนบ้างอ้ำก็สามารถจัดวางแผนเป็นระบบว่าเราควรลดหรือเราควรเพิ่มตรงไหนและสามารถเซฟเงินของอ้ำได้ ไม่เป็นไรนะอ้ำพวกเรายังอยู่กับอ้ำเสมอไม่มีใครเคยทอดทิ้งอ้ำเลย เราอยู่เป็นเพื่อนอ้ำนะ
ขอบคุณนะ ขอบคุณทุกๆคนนะที่คอยเป็นห่วงเราแล้วก็คอยให้หลักการดีๆกับเราแล้วเราก็จะเอาหลักการที่เราได้วันเนี้ย เอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันแล้วเราก็หวังว่าชีวิตเราจะดีขึ้นขอบคุณมากๆนะ
ไม่เป็นไรเลยเพื่อน
เป็นยังไงครับ ผมเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยเคยประสบปัญหาในการใช้ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ ซึ่งเราก็เห็นได้แล้วว่าทุกปัญหามีทางออก ขอแค่พวกเรา นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันนะครับ และเราหวังว่าทุกๆคนที่ได้รับชมคลิปนี้ จะนำความรู้ที่ได้เนี่ยไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ แล้วพวกเราทุกคนจะมีความสุขครับ ขอบคุณครับ